นี่วันนี้พาทุกคนมากินขนมเบื้องฮะนี่อยากให้ดูแต่ละหน้าแต่ละไส้เขาก่อนแม่ คือน่ากินมาก
ให้ดูตัวเขาสิใหญ่ปะคือใหญ่มากเมื่อคืนเห็นคลิปแล้วรีบมาแต่เช้าเลยวันนี้แล้วไม่ได้ใหญ่แต่ตัวนะไส้ก็คือแน่นมากเมื่อกี้แอบไปดูพี่เขาทำอ่ะฝอยทองมะพร้าวอ่อนซอสไข่เค็มไส้เค็มแล้วคือมีหมดเลยอันเท่าหน้าไม่เกินจริงอันเนี้ย
อาจจะกัดยังไงก่อนปะ
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยมา
โอ้ยแม่ไส้ข้างในโอ้โหดูฝอยทองดูอะไรเขาดีหน้าแม่โอ้โหเยอะมากมะพร้าวเขามีหมดเลยอ่ะอันนี้เป็นไส้อะไรแม่ลองแหวะให้ดูดิ
มันคือทะลักมาก ใช่ เป็นไส้ผสมเธอเขาสั่งมาเป็นฝอ้ยทองไข่เค็มมะพร้าวนี่ดู
โอ my god มีใส่เค็มด้วยเนาะ โอ้โห กรอบทุกเม็ดบอกเลย ไม่ได้มีดีแค่ไส้นะอันนี้เราจะสั่งมา2ไซส์นะทุกคนเป็นไซส์ปกตินี่อันละประมาณ10กว่าบาทนะฮะแล้วก็จะมีเป็นไซส์จัมโบ้ใหญ่ๆแบบนี้เลย XL 35 บาทแต่เมื่อกี้พี่กินไส้เค็มอร่อยนะเธออันไหน
เขาไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยเดี๋ยวลองดูนี่น่าจะอันนี้
ไส้เค็ม น่าจะอันนี้มา โอ้แป้งคือกรอบทุกอันนะบอกเลยขนมเบื้องดูข้างในได้ไหมอ๋อเขาเป็นไส้ผสม
ชอบ ใช
มีทั้งมะพร้าวทั้งฝอยทองแล้วก็เป็นไส้เค็มเนาะแม่เนาะ
่
บอกก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านวนๆขนมเบื้องที่พัทยาทุกคนเขาจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพัทยาปัทมาคุมเลยฮะนี่หาง่ายๆเลย